หิวยังไม่ได้ทานข้าวมื้อเช้า โคมประทีปเพราะว่าเป็นประเพณีของทางชาวกราตามวัดวาอารามต่างๆเพื่อเป็นการบูชา นะ อ่า เทียนมงคลต่างๆรวมทั้งโคมเลยนะ โคมต่างๆแล้วก็ที่ระลึกบูชานะของทางวัดเป็นแปดเหลี่ยม อันหมายถึงอริยมรรคมีองค์แปดนะ โดยสรุป ก็จะมีห้องน้ำสุขาให้บริการทั้งพระเวทมีทั้ง น้ำเต้านะมีทั้ง รอยเคราะห์ประจำวันนะก็ มี ให้
อ่าเชิญครับ
กายสังขารของเรานะ การ ทำสังฆทาน
ไม่เป็นไรครับ
ก็ ข้างในเลยนะโยมนะ ก็เป็นห้องพิพิธภัณฑ์โยมนะ ห้องจัดแสดงพิพิธภัณฑ์ของโบราณ ที่อยู่ใน ถ้าญาติโยมทั้งหลายได้มีโอกาสได้มีโอกาส ก็เรา จัดโรคได้ รวมทั้งขจัดภัย โคมนี้เป็นเมืองสุวรรณคมทำในอดีตก็ มาบูชาได้นะ ดวงละ ดวงละเก้าสิบเก้าบาท ลึกนามสกุลไว้ให้เรียบร้อยนะ เพื่อทรัพย์เสริมบารมีให้มีโชคลาภนะโยมนะ แนะนำสำหรับญาติโยมนะที่ ชมแม่น้ำโขงพี่น้องสปปล ท่านใดที่ยังไม่เคยมารูปพระเจ้าล้านตื้อ ซึ่งจมอยู่ที่ตรงนั้นนะ ไม่สามารถที่จะอัญเชิญองค์จริงขึ้นมาได้ แต่ทางวัดพระธาตุผาหมอนก็ได้อัญเชิญดวงจิตของท่านได้ขึ้นมาแล้วก็มาประกอบพิธีทำพิธี ซึ่งก็ได้นำหินจากแม่น้ำโขงนะโยมนะ ซึ่งเป็นส่วนที่ใกล้ เราต้องอาศัยผลต่อบุญ ที่ญาติโยมทั้งหลายได้ ร่วมกันทำบารมี
เป็นไงบ้างครับนี่เดินมาบนสะพานเป็นไงบ้างฮะ
กลัวค่ะ กลัว
กลัวยังไงฮะกลัวยังไงฮะ
กลัว ดูมองข้างล่างไม่ได้เลยค่ะ เสียว
ตามตามหลักเป็นคนกลัวที่สูงเหรอครับ
มันสูง สูงกลัวค่ะ
พ่อพุทธชินราชหรือหลวงพ่อ
ไม่กล้ามองเลย
ไม่กล้ามองเลยแต่อยากถ่ายรูปอยู่
โสธร
อยากถ่าย อยากถ่าย
เราและ
ครั้งแรกก็พอ
ชอบอะไรครับตรงนี้ที่เราเดินขึ้นมาชอบอะไรบ้างฮะ
ชอบวิวค่ะ ชอบวิว
ฮะ
ชอบบรรยากาศ
ก็ถือว่า
ชอบวิวเนาะ
ชอบแล้วไม่เคยสัมผัสกระจกยังไม่กล้ามองข้างล่างเลย
ที่อยู่ภายในนะโยมนี้
ตอนนี้ยังไหวอยู่นะ
และนอกจากนั้น
ขาสั่น
ยังดิ้นอยู่นะ
โยมก็ยังมีโอกาสได้สัมผัสนะครับกับบรรยากาศนะสกายวอล์ค
แล้วค่ะ ขาสั่นเดี๋ยวได้รูปแล้วก็กลับแล้วค่ะ กลัวมาก
แก้ สีสัน ในการ เปิดสกายวอล์กในวันนี้ก็ดีเยี่ยมเลยทีเดียว ก็มีคณะศรัทธาสาธุชนทั้งหลายจาก ที่ใกล้และที่ไกล ได้มาร่วมสัมผัสชมบรรยากาศ ตามพื้นที่ต่างๆหลั่งไหลกันมาใกล้จะเที่ยงแล้ว ไม่ทำได้นะโยมนะ อธิษฐานนะโยมนะอธิษฐาน นอกจากโคแล้วก็ยังมีระฆังโยมระฆังระฆังทอง ก็มี ที่เสริมบุญเสริมบารมี
กลัวเลยฮะ
ก็ไปที่พระบรมธาตุพระธาตุเจดีย์ สามารถไป ได้มา บูชาโดยการ ดอกไม้ธูปเทียน ก็มี น้ำโต้นะ ใส่บาตรเอง เรียนไรก็ โคนะโค อัญเชิญมา ให้ญาติโยมทั้งหลายได้สักการะบูชาพระพุทธธาตุของเรา พระบรมธาตุพระธาตุเจดีย์ได้เลย เป็นจะทอดทอง เพราะฉะนั้นก็ยังมี ห้องที่ญาติโยมทั้งหลายควรที่จะไป สักการะบูชาก็เป็นห้อง บูรพาจารย์นะปฐมบูรพาจารย์มีหลวงปู่ พระราช การแสดงการเสด็จพระราชดำเนินของ ในหลวงรัชกาลที่ ก็มีครบหมดเลยสามารถที่จะเข้าไป ไปดูไปชมได้เช่นเดียวกัน และที่สำคัญก็คือเก้าสิบเก้าบาทอย่างนั้นก็สามารถจับจองเป็นเจ้าภาพได้ไม่ต้อง ได้แจ้งข่าวบุญให้กับท่านทั้งหลายได้ทราบแล้วก็ได้ร่วมอนุโมทนา ก็เตรียมงานข้างบนนะโยมนะ บูชาโคมประทีป ถวายเป็นพระพุทธบูชา เสริมดวงเพิ่มพูน ทรัพย์ เพิ่มบารมี แล้วก็อธิษฐานโยมนะแล้วก็ไปลอยกัน ไม่ได้เข้าสักทีนะวันนี้สมใจ วันนี้สมใจนะได้เข้าแบบสบายๆนะ แต่ที่ผ่าน
แห่งพระอรหันต์เพราะฉะนั้นคณะศรัทธาท่านใดที่ยังไม่ได้ร่วมเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาในการที่ ทุกคนและทุกของท่านที่ย้อมไว้ด้วยน้ำ ผ้ากาสายะนี้ก็คือเป็นผ้าที่ใช้สำหรับ